นี่จ้า นี่จ้านี่บ้า นี่
อะไรน่ะ
จ้า
เครื่องบิน เครื่องบิน ไปไปเฮาไปเก็บดอกไม้ไปเดี๋ยวบีเฮ็ดกับข้าว มามา
เก็บดอกไม้ใส่ล่ะ
เราจะไปเก็บยอดดอกมาเฮ็ดขันห้า
เอออยู่บ้านหลังนี้มีอยู่ขอเพิ่นก็ได้
ท้องพันช่างบ่แม่
เด็ดดอกไม้เด้อ
หลังอยู่หัวมุมมัน
เอาจุบก่อนจุบก่อน
หัวมุมเห็นบ่
เออหัวมุมเจ้าก็เลี้ยวเบิ่งติล่ะมันไกลหัวขึ้นอยู่
เด็ดดอกไม้เด้อ ไปเด็ดดอกไม้น้ำอาดเร็วไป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 
กระดอกพุดน่ะ ขอเพิ่นก็ได้ตัว
อืม อาจจะไปเก็บดอกไม้
ใส่รองเท้ายัง ใส่รองเท้านะ
อีหลาเล่นอยู่นี่เด้อ
ดาว
จ้ะ เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะไปเก็บดอกไม้ โอเคไหม
โอเค
โอเค รออยู่ตรงนี้นะคะ
ยังไม่
no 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 โอ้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 ออกมาออกมา รออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บดอกไม้ก่อน
ไม่ว่าเรียน
เออ เออ กีแกกือ อืออือย่าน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  จะจับมันเด้อเป็นตาย่าน มาพี่เร็วมาพี่เร็วมาพี่เร็ว มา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 
มองกว่า
เอินกันมาเร็วเอินกันมา
มองกว่าไปรักกว่า
อาพาไปเที่ยวอุ้ยอาพาไปเที่ยว
เร็ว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  ขา ไม่ยิ้มขา
จ้า
เอา เอา เอา
มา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 ไปบ่ ไปบ่ไปบ่
น้อง
<laughs> อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ็บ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 
อ่ะ
ติดติด เบิดเบิดเบิด เบิด
มาพี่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 
ที่อยากจะ
ไปหาจวงผิดจวงเฮ็ดหยังมาแหม่ มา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 
ช่วง
ไปเบิ่งดู
กำ
สะอาดไป จ้า
อาแล้วอาแล้ว